ยาย เจ้าหนี้เขามาล่าหนี้อยู่เนี่ย ยายเออมาดูเอง
วันนี้มีนัดกับลูกหนี้ที่อำเภอบางบ่อนะคะ เพื่อนัดจะปรับโครงสร้างหนี้ค่ะ
เอกสารให้อัยการนะคะ ฟ้องลูกหนี้ที่เพิกเฉยไม่ชำระหนี้นะคะ แล้วก็ไปต่อที่อำเภอบางบ่อเพื่อติดตามหนี้ค้างชำระค่ะ Love for Fun ทีมปฏิบัติการลดหนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุการดาแสงวงศ์พัฒนาการจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ได้ลงมาปฏิบัติการที่จังหวัดสมุทรปราการเมื่อปี 2563 นะคะ ก็มาพบว่ากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของจังหวัดสมุทรปราการ มีปัญหาหนี้ค้างชำระ ตั้งแต่ปี 2556 โดยได้มอบนโยบายให้ผู้รับผิดชอบงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ได้มีการดำเนินการหรือค้นคัดแยกเอกสารต่างๆ ตั้งแต่ปี 2556 แล้วนำเอกสารต่างๆ มาตรวจสอบหลักฐาน รวมทั้งจัดทำทะเบียนคุม จัดทำฐานข้อมูลแยกเป็นรายอำเภอ รายปี และมอบหมายแบ่งงานบนจังหวัดให้เป็น 3 ทีม ลงไปดำเนินการโดยใช้แนวทาง 3 ต่อ คือการตรวจสอบ การติดตาม และการตักเตือน ซึ่งในการดำเนินงานนี้มีคณะอนุกรรมการระดับจังหวัด คณะอนุกรรมการระดับอำเภอ คณะทำงานขับเคลื่อนในระดับตำบล เป็นนกลไกในการขับเคลื่อนงานกองทุน อีกทั้งยังมีผู้ทรงคุณวุฒิคืออัยการจังหวัด เป็นที่ปรึกษาเรื่องการฟ้องร้องดำเนินคดีแพ่ง กรณีลูกหนี้เพิกเฉยไม่ชำระหนี้ และคดีอาญากรณียักยอกเงิน
จังหวัดสมุทรปราการ ข้อมูลณวันที่ 18 กรกฎาคม 2565 ดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตั้งแต่ปี 2556 ถึง 2565 โดยมีการพิจารณาให้กู้ยืมเงินทุนหมุนเวียนจำนวนทั้งสิ้น 1,125 โครงการ เป็นเงินจำนวน 105,668 บาท แยกเป็นกองทุนเก่าปี 2556 ถึง 2557 จำนวน 759 โครงการ เป็นเงินจำนวน 102,575,806 บาท กองทุนใหม่ปี 2560 ถึง 2565 จำนวน 366 โครงการ เป็นเงินจำนวน 65,529,862 บาท การบริหารจัดการหนี้ จำนวนเงินที่อนุมัติ 168,105,668 บาท เงินต้นที่รับชำระ 89,644,008 บาท 59 สตางค์ ลูกหนี้คงเหลือ 78,461,659 บาท 41 สตางค์ ยังไม่ถึงกำหนด 44,486,654 บาท 62 สตางค์ เกินกำหนด 17,670,378 บาท ยังไม่รวมดำเนินคดี คิดเป็นร้อยละ 22.52 แยกเป็นเกินกำหนดกองทุนเก่า 12,913,953 บาท 21 สตางค์ เกินกำหนดกองทุนใหม่ 4,756,424 บาท 79 สตางค์ และอยู่ระหว่างดำเนินคดี 16,309,119 บาท 79 สตางค์
วันนี้นะคะเราก็นำทีมปฏิบัติการลดหนี้นะคะ Love for Fund Team นะคะมาลงพื้นที่ติดตามหนี้ค้างชำระนะคะหนี้เกินกำหนดในอำเภอบางพลีนะคะตำบลบางฉลง ซึ่งทีมปฏิบัติการลดหนี้นะคะเราก็จะมีเจ้าหน้าที่นักวิชาการที่รับผิดชอบนะคะพัฒนากรเจ้าหน้าที่กองทุนสตรีนะคะรวมถึงกลไกการขับเคลื่อนระดับตำบลนะคะมีคณะทำงานขับเคลื่อนแล้วก็อาสาสมัครผู้ประสานงานนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามว่าวันนี้เราจะตามหนี้ที่ไหนกันบ้างค่ะ
สาคร
ค่ะ ก็คือเป็นคณะทำงาน ขับเคลื่อน โดยท่านประธานก็จะ ให้เราตามหนี้แต่ละหมู่ดิฉันจะเป็นตัวแทนของหมู่10ซึ่งของเรานี่ของหมู่10เราก็จะไม่มีปัญหาเท่าไหร่จะช่วยหมู่อื่นเพราะว่าหมู่อื่นเนี่ยจะมีประชากรแฝงเยอะ
แล้วเราเอารายได้ไหนมาส่งล่ะ
ขอลูกมั่งหลานมั่งอะไรอย่างนี้แล้วเงินคนแก่ด้วยอะไร
มาแล้วก็ลำบากไม่มีใครพาไปไงต้องเดินทางคนเดียว
ของไปจ่ายกับธนาคารป้าไม่มีหลักฐานเนอะที่มันก็หายไปไหนแล้วไม่รู้
ปัญหาที่ทำให้เกิดหนี้เกินกำหนดจำนวนมากเกิดจากสาเหตุดังต่อไปนี้ 1. การยักยอกเงินกองทุนของประธานตำบลเลขาเหรัญญิกในปี 2556 ถึง 2557 2. ประชากรสตรีส่วนใหญ่เป็นประชากรแฝง หลังจากรวมกลุ่มกันแล้วนำเงินแบ่งกันแล้วย้ายออกนอกจังหวัดทำให้ไม่สามารถตามลูกหนี้ได้ 3. นักวิชาการผู้รับผิดชอบงานกองทุนและเจ้าหน้าที่กองทุนมีการโยกย้ายและลาออกขาดอัตรากำลังทำให้การทำงานการส่งมอบงานรวมทั้งเอกสารต่างๆไม่ต่อเนื่อง 4. ปี 2559 มีการสั่งการให้ทุกตำบลปิดบัญชีและโอนเงินคืนจังหวัดหลายตำบลไม่ทำทะเบียนคุมชี้แจงว่ายอดเงินที่โอนเป็นลูกหนี้รายใดบ้างจนกลายเป็นเงินรอตรวจสอบที่ไม่สามารถตัดชำระให้แก่ลูกหนี้ได้ ปัจจุบันจังหวัดสมุทรปราการสามารถบริหารจัดการหนี้ลดลงได้จำนวน 5,659,459 บาท 79 สตางค์ คิดเป็นร้อยละ 24.74 เมื่อเทียบกับข้อมูลณวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึงแม้ว่าการติดตามหนี้ค้างชำระกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งถือว่าอยู่ในพื้นที่เขตชุมชนเมืองจะเป็นเรื่องยาก แต่ด้วยความร่วมมือร่วมใจของทั้งคณะทำงานขับเคลื่อนทุกระดับ ตลอดจนคณะอนุกลั่นกรองระดับอำเภอ และคณะอนุระดับจังหวัด จะทำให้หนี้เกินกำหนดลดลงได้อย่างแน่นอน
และฉันก็มีหัวใจ ที่เข้มแข็งพอ จะต่อสู้ไป